โลกและอวกาศ อี พี ที่หนึ่ง ดวงจันทร์ของเรา Moon ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ Presented by ครูณฐกร วรรณวัตน์ สวัสดีครับ เด็กๆทุกคนชั้นป สี่ ก่อนเรียนครับ วิทยาศาสตร์ by NTK อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย ยอด Subscribe ถึง หนึ่งพัน แล้วนะครับ ไปเรียนรู้กันเลย ประเด็นในการเรียนรู้ในวันนี้ครับ โลก ดวงอาทิตย์ และดวงจันทร์ มีการเคลื่อนที่สัมพันธ์กันอย่างไร ในคืนวันเพ็ญมองเห็นดวงจันทร์เป็นอย่างไร วันนี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับดวงจันทร์ของเรา คำถามครับ นักเรียนคิดว่าเรามองเห็นดวงจันทร์ได้อย่างไร เรามองเห็นดวงจันทร์ได้อย่างไรครับ สิ่งที่เราสิ่งที่ทำให้เรามองเห็นได้ก็คือแสงสว่างครับ แต่เนื่องด้วยดวงจันทร์เป็นดาวเคราะห์ดวงเล็กๆ น่ารักน่ารักจิ้มลิ้มดวงนี้ไม่มีแสงสว่างในตนเอง เราจึงมองเห็นดวงจันทร์ได้จาก ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ดวงดวงเนี้ยได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ แล้วสะท้อนเข้ามายังตาเราทำให้เราเนี่ยมองเห็นดวงจันทร์ได้ ขณะที่ดวงจันทร์เนี่ยยังโคจรรอบโลกอยู่นะครับ อ่า โคจรรอบโลกอยู่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ต่อไป ดวงจันทร์เนี่ยถือว่าเป็นเป็นบริวารของโลกครับ ดวงจันทร์เป็นดาวที่เรามองเห็นเด่นชัดในช่วงเวลากลาง ในช่วงตอนกลางคืนเลยทีเดียวนะครับ ก็เนื่องจากว่าได้รับแสงจากดวงอาทิตย์นั่นเอง ดวงจันทร์เป็นดาวที่มีลักษณะที่ทรงกลม พื้นผิวขรุขระ เป็นหลุมบ่อและโคจรเคลื่อนที่รอบโลก แต่ทำไมครับนักเรียน ดวงจันทร์จึงเป็นบริวารของโลกทำไมเอ่ย ทราบไหมครับ เพราะเหตุใดดวงจันทร์จึงเป็นบริวารของโลก เอ๊ะ โลกของเรามีทาสด้วยเหรอ มีบริวารคอยรับใช้ด้วยเหรอ อ่าทำไมดวงจันทร์จึงเป็นบริวารของโลกครับ เนื่องจากว่าดวงจันทร์เคลื่อนที่หรือโคจรรอบโลกนั่นเอง นักวิทยาศาสตร์ก็เลยให้ดวงจันทร์ดวงนี้แหละเป็นบริวารของโลก ซึ่งดาวเคราะห์ดวงอื่นๆก็จะมีดวงจันทร์เป็นบริวารที่แตกต่างกันไป แต่โลกมีดวงจันทร์เพียงแค่หนึ่งดวงครับที่เป็นดาวบริวารของโลก การเคลื่อนที่ของโลกและดวงจันทร์จะเคลื่อนที่ในทิศทางหมุนรอบตัวเองแบบทวนเข็มนาฬิกา ปกติแล้วนักเรียนจะเห็นเข็มนาฬิกาเดินยังไงครับอ่า เดิน เดินจากมุมนี้ไปมุมนี้ใช่ไหมอ่านี่คือเข็มนาเข็มนาฬิกานะครับ ตามที่ลูกที่ลูกศรครูชี้ แต่ในทางกลับกันครับ โลกและดวงจันทร์จะหมุนแบบทวนเข็มนาฬิกาคือยังไงครับ หมุนแบบนี้ครับ หมุนทวนเข็มครับ แต่จะเป็นลักษณะของแนวตั้งนะครับเป็นแนวตั้งตามภาพที่ครูให้ดู สองภาพนี้เลย ขณะที่โลกโลกของเราครับหมุนรอบตัวเอง และเคลื่อนที่รอบดวงอาทิตย์ลงไปด้วยโลกทั้งหมุนรอบตัวเองแล้วก็โคจรรอบดวงอาทิตย์ ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา แต่ก็ยังมีดาวดวงหนึ่งครับก็คือดวงจันทร์ดวงนี้แหละที่ยังหมุนรอบตัวเองและเคลื่อนที่โคจรรอบโลกอีกด้วย ซึ่งโลกและดวงจันทร์จะหมุนทวนเข็มนาฬิกาเหมือนกัน และยังเคลื่อนที่รอบดวงอาทิตย์เหมือนกันอีกด้วย ในคืนวันเพ็ญนักเรียนจะมองเห็นดวงจันทร์เป็นอย่างไรครับ หลายคนคงคุ้นกับเพลงที่เรียกว่า วันลอยกระทง วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำจะนองเต็มตลิ่ง แต่มันไม่ได้พูดถึงดวงจันทร์เลยว่าดวงจันทร์เป็นอย่างไร อ่ะ ไม่ได้คิดว่า ดวงจันทร์จะเป็นอย่างไรครับ ดวงจันทร์ในคืนวันเพ็ญก็คือวันขึ้นสิบห้าค่ำใครมีปฏิทินที่บ้านที่สามารถบอกได้ว่าขึ้นเท่าไหร่แรมเท่าไหร่ลองไปดูนะครับวันที่เขียนคำว่าขึ้นสิบห้าค่ำเราจะมองเห็นดวงจันทร์ที่มีรูปร่าง ลักษณะแบบเต็มดวงและทรงกลมก็หมายถึงดวงจันทร์สว่างเต็มดวงนั่นเอง ซึ่งเราจะมักมองเห็นว่าเอ้ยมีสีขาวสลับเทา ปะปนกันไป แต่สีขาวสลับเทาร่องรอยสีเทาที่เรามองเห็นเนี่ยครับ เขาเรียกว่าหลุมบ่อบนดวงจันทร์ หลุมบ่อบนดวงจันทร์เอ้า หลุมบ่อบนดวงจันทร์คืออะไรเดี๋ยวจะได้ไปเรียนรู้กันครับแต่ เด็กๆครับ กระต่ายบนดวงจันทร์มีจริงหรือไม่ อ่ะ กระต่ายบนดวงจันทร์มีจริงหรือไม่ ตอนเด็กๆเราเคยฟังนิทานมา ตอนโตมาเราก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะ มันมีจริงไหมอะ มองกระต่ายบนดวงจันทร์มีจริงไหมครับ คำตอบก็คือไม่มีจริงครับเพราะว่าเราใช้จินตนาการของเรา มองร่องรอยของหลุมบ่อบนดวงจันทร์เนี่ย บางทีก็คล้ายกับ กระต่ายน้อยอ่า บางทีก็คล้ายกับ ตากับยายปู่กับย่า หรือบางคนอาจจะมองได้ทั้งหลายแบบทั้งหลายรูปร่าง คืนนี้ครับ ลองไปดูดวงจันทร์ของเราดู มองขึ้นไปบนท้องฟ้าครับถ้าใครเห็นดวงจันทร์ลองนึกภาพตามสิว่าเอ๊ะที่เราเห็นดวงจันทร์มีรูปร่างแบบนั้นน่ะ เออ เรามองเห็นอะไรอยู่ในดวงจันทร์ <laughs> ซึ่งมันเกิดจากจินตนาการเรา ล้วนๆเลยครับถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็เรียกว่ามโน เอ้าแล้วหลุมบ่อที่ครูพูดไปเมื่อกี้หลุมบ่อบนดวงจันทร์เกิดขึ้นได้อย่างไรที่เรามองเห็นว่าเป็นกระต่ายที่เรามองเห็นว่าเป็นตายายหลุมบ่อบนดวงจันทร์เกิดจาก อุกกาบาตพุ่งชน เนื่องจากว่านะครับดวงจันทร์เนี่ยอยู่นอกโลก ก็จะมีชั้นบรรยากาศที่น้อยมาก จนอาจกล่าวได้ว่าดวงจันทร์เนี่ยไม่มีชั้นบรรยากาศในการที่จะปกคลุมบนดวงจันทร์เลย และแรงดึงดูดของดวงจันทร์เนี่ยก็จะมีน้อยกว่าโลกมากๆถึงหนึ่งส่วนหกเท่าของโลก ดังนั้นครับเมื่ออุกกาบาตที่มันลอยอยู่ตามห้วงเอาห้วงอวกาศเนี่ยมันลอยไปลอยมาครับ มันก็จะมีแรงดึงดูดครับของดวงจันทร์ ดึงดูดอุกกาบาตเหล่านี้แหละ ให้ พุ่งชนเข้าสู่ดวงจันทร์แต่อุกกาบาตเหล่านี้จะไม่เกิดการลุกไหม้เหมือนกับยังโลกนะครับ และทำให้อุกกาบาตเหล่านี้เนี่ยพุ่งชนพื้นผิวดวง ดวงจันทร์จนเป็นหลุมเป็นบ่อเกิดขึ้น เขาก็เลยเรียกว่าหลุมบ่อบนดวงจันทร์ และในบางวันครับเราก็จะมองเห็นดวงจันทร์ที่มีรูปร่างลักษณะแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็น ดวงจันทร์เต็มดวงก็คือคืนวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าวันนั้นแหละท้องฟ้าจะสว่างมากกว่าปกติ เราจะสามารถมองเห็นสิ่งที่ อยู่ภายใต้ความมืดนอกเหนือจากแสงไฟส่องถึง จะมองเห็นได้อย่างชัดเจน แต่ไม่ชัดเจนเท่ากับกลางวันนะครับ ในรูปร่างลักษณะดวงจันทร์แบบต่อไป อาจจะมีดวงจันทร์แบบไม่เต็มดวงก็คืออาจจะเป็นเสี้ยวนึง เป็นเสี้ยวเป็นครึ่งดวงเอ๊ะเราก็จะมองเห็น สิ่งที่อยู่บนท้องฟ้าเนี่ยหรือดวงดาวเนี่ย ไม่ค่อยชัดเจน และในวันที่มอง เห็นดวงจันทร์แบบเต็มดวงเราก็จะมองเห็นสิ่งที่อยู่บนท้องฟ้าเนี่ยอย่างไม่ชัดเจนครับแต่เราจะมองเห็นสิ่งที่อยู่ ภายใต้ด้านล่างของท้องฟ้าเนี่ย นะครับได้ชัดเจน แต่ในคืนคืนหนึ่งครับ ที่เราอาจจะมองไม่เห็นดวงจันทร์เลยหรือมองเห็นดวงจันทร์เป็นสีเลือด อ่า คืน พระจันทร์หรือคืนเดือนดับ คืนเดือนดับนะครับอ่าเราก็จะมองเราเราก็จะคิดว่าเอ๊ะท้องฟ้าเนี่ยมันมืดผิดปกติ ท้องฟ้าที่เราเห็นว่ามันมืดผิดปกตินี้ เราก็จะมองเห็นว่าเออ ดวงดาว บนท้องฟ้ามันสว่างจังเลยล่ะ ทำไมมันชัดเจนจังเลย ยิ่งมืดยิ่งเห็นดวงดาว ปรากฏการณ์การขึ้นและตกของดวงจันทร์ครับ ก่อนที่จะไปเรียนการขึ้นและตกของดวงจันทร์ครับ เราต้องรู้ก่อนว่าโลกหมุนรอบตัวเองในทิศทางใด เมื่อกี้ต้นชั่วโมงมีบอกครับ ตามเข็มหรือทวนเข็ม ตามเข็มหรือทวนเข็มครับ ตอบครับ โลกหมุนรอบตัวเองในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา หลายคนไม่เข้าใจอีกแล้วว่าทวนเข็มคืออะไร ไปดูเข็มนาฬิกาครับ มันหมุนไปทางไหนครับตอนนี้ มันเดินไปทางนี้ อันนี้เขาเรียกว่าตามเข็ม ตามเข็มนาฬิกา แต่ถ้าทวนเข็มครับก็กลับไปอีกด้านนึงครับ ก็คือภาพดังต่อไปนี้ครับ ก็คือภาพนี้ อ่า แต่ครูเอามาทำเป็นแนวตั้ง ตั้งมันขึ้นมาเหมือนกับภาพสามมิติ ได้ดังภาพนี้ครับที่เด็กชายคนนี้ยืนอยู่ ก็คือหมุนแบบทวนเข็มนาฬิกา เอ้า แล้วโลกหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบเนี่ยใช้เวลาเท่าใดดีครับ โลกหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบใช้เวลาเท่าใดดีครับ เฉลยครับ หมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือหนึ่งวัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือทำให้เกิดกลางวันและกลางคืน การที่คนบนโลกมองเห็นดวงจันทร์ขึ้นและตกเกิดจากสาเหตุใดครับ เอ เรามองเห็นดวงจันทร์ขึ้นและตกไหมนะ เอ๊ เอ๊ะ มันเกิดจากสาเหตุอะไรอะ คำตอบครับ การที่เรามองเห็นดวงจันทร์ขึ้นและตกเกิดจากการที่เราอยู่บนโลก แล้วโลกเกิดการหมุนรอบตัวเอง ทำให้พื้นทวีปที่เรายืนอยู่นั้นน่ะ มองเห็นดวงจันทร์บ้าง มองเห็นดวงจันทร์เป็นเสี้ยวบ้าง มองเห็นดวงจันทร์หายไปบ้าง อ่า ขึ้นและตกเหมือนกัน เป็นปรากฏการณ์ดังต่อไปนี้ครับ เมื่อเรามองเห็นดวงจันทร์ขึ้นและตกเนี่ย ก็คือเรามองจากบริเวณเหนือขั้วโลกเหนือ อ่า ทำให้คนเราเนี่ยมองเห็นดวงจันทร์เนี่ยปรา เอ่อ ปรากฏขึ้นนะครับ ทางทิศตะวันออก อ่า ทิศดวงจันทร์ขึ้นทางทิศตะวันออกครับ ขึ้นไป โลกก็หมุนรอบตัวเองไป และดวงจันทร์ก็จะตกไปยังทางทิศตะวันตก ซึ่งการขึ้นและตกของดวงจันทร์เหล่านี้ครับ จะเรียกว่าเป็นแบบรูป คำว่าแบบรูปก็คือเกิดขึ้นทุกวัน เกิดขึ้นซ้ำเดิมทุกวันทุกวันไม่มีการเปลี่ยนแปลง จำไว้นะครับ แบบรูปคือเกิดขึ้นซ้ำๆเดิมๆทุกวันไม่มีการเปลี่ยนแปลง ในแต่ละวันนักเรียนมองเห็นดวงจันทร์มีรูปร่างอย่างไรบ้างอ่ะก็ถ้าหากนักนักเรียนเนี่ยดูตามภาพบางวันเราก็เห็นได้ว่าดวงจันทร์เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปทุกวันเลยบางวันก็เห็นว่าเป็นวงกลมอ่ะขอซูมให้ดู วงกลม บางวันก็เห็นเป็นครึ่งวงกลม ขึ้นวงกลมบ้าง เป็นเสี้ยวเล็กๆมากๆจนที่เราแบบอาจจะมองเห็นหรืออาจจะมองไม่เห็นเลยก็ได้และบางวันก็เป็นเสี้ยวใหญ่ๆ คืนนี้ลองสังเกตดวงจันทร์ของเราดู แล้วลองวาดภาพดวงจันทร์ สิบห้า วันหรือ สามสิบ วันนับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงอีก สามสิบ วันดูสิ ลองบันทึกเป็นกิจวัตรดูซิว่าวันนี้เรามองเห็นดวงจันทร์เป็นรูปร่างลักษณะใดบ้าง จดบันทึกดู แล้วก็พอพ้น สิบห้า วันหรือ สามสิบ วันแล้วลองเอามาโชว์ครูที่โรงเรียนดูซิว่าผมจดบันทึกไว้แล้ว มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงแบบนี้ครับ รูปร่างของดวงจันทร์เราสังเกตได้อย่างไรครับ ว่ามันมีรูปร่างแบบทรงกลม แบบเสี้ยว แบบครึ่งวงกลม เรามองเห็นส่วนใดของดวงจันทร์ครับ เฉลยครับ เรามองเห็นส่วนที่สว่างของดวงจันทร์ เห็นไหม ว่าจากจากภาพที่ครูโชว์ให้ดูดังต่อไปนี้เนี่ย เรามองเห็นส่วนที่สว่างของดวงจันทร์ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นดวงจันทร์แบบเต็มดวง แบบครึ่งดวง แบบเสี้ยว หรือแบบเสี้ยวเล็กๆ หรือแบบเสี้ยวใหญ่ๆเลยก็ว่าได้ อ่ะ ดูภาพดังต่อไปนี้ครับ ดวงจันทร์ของเรา ดวงจันทร์ในเดือน December ธันวาคม ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักเรียนดูวันที่ ยี่สิบเก้า ครับ November ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน อันนี้คือที่ผ่านมานะครับ ไม่กี่วันนี้เอง เราจะมองเห็นดวงจันทร์เนี่ยเป็นแบบเหมือนกับครึ่งวงกลม อ่า พอวันจันทร์ที่ยี่ เอ่อ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า วันอังคารที่ สามสิบ วันพุธที่หนึ่ง วันอังคารที่สอง และวันเสาร์ครับ อ่า ครูขอซูมให้ดู วันเสาร์นี้ครับ วันเสาร์ที่สี่ครับ เราจะมองเห็นดวงจันทร์แบบมืดๆ หรือเรียกว่าคืนเดือนมืด หรือจะตามปฏิทินเนี่ยเขาจะเรียกว่าแรม สิบห้า ค่ำ ก็คือ New Moon เราจะไม่สามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้ ลองไปสังเกตวันเสาร์นี้นะครับ อ่ะ แล้วพอผ่านไป สิบห้า วันครับ นับตั้งแต่วันที่สี่ครับ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ ครับ ผ่านไป สิบห้า วัน จากแรม สิบห้า ค่ำไปจนถึงขึ้น สิบห้า ค่ำเป็นคืนวันเพ็ญ วันที่ ยี่สิบ หรืออาทิตย์วันที่ ยี่สิบ นะครับ นักเรียนลองสังเกตดวงจันทร์ของเราดูว่ามันจะขึ้น สิบห้า ค่ำก็คือคืนวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวงนั่นเอง เราเคยได้ยินคำว่าข้างขึ้นกับข้างแรมไหมครับ อ่ะ ข้างขึ้น เพราะอะไรถึงเรียกว่าข้างขึ้นครับ ข้างขึ้นเท่ากับ <laughs> เหมือนกับสภาพเท่ากับอะไรอย่างนี้ ข้างขึ้นเท่ากับความสว่างของดวงจันทร์เนี่ยจะค่อยๆเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มอะไร เพิ่มความสว่างของดวงจันทร์ขึ้นจนเต็มดวง ส่วนข้างแรมครับ ข้าง ข้างแรมครูให้จำว่าลดลง ข้างแรมรอเรือลดลง อ่ะ พ้องเสียงเป็นลอลิง ลดลง ลดลง ความสว่างของดวงจันทร์จะค่อยๆลดลงจนไม่เห็นส่วนสว่าง อ่ะ ไปดูตัวอย่างของข้างขึ้นกันครับ ไปดูตัวอย่างของข้างขึ้นนะเริ่มต้นจากวันที่สี่ครับ มืดใช่ไหมครับมืด ไล่ไปนะครับวันที่ห้า เริ่มสว่าง เริ่ม สว่างเริ่มขึ้นมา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 เห็นไหมครับ ดวงจันทร์จะเริ่มสว่างเขาจะเรียกว่าข้าง ขึ้น จนถึงวันนี้สว่าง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 หมดเลยจนถึงสิบห้าค่ำ เหล่านี้แหละครับเขาเรียกว่าข้างขึ้น ต่อไปครับ พอถึงขึ้นสิบห้าค่ำแล้วปุ๊บมันจะเกิด ข้างแรมต่อไป สังเกตครับความสว่างเริ่มลดลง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  ลด ลดโอ้ยลดลงลดลดลงลดลงลดลงอ่ะ ลดลงไปเรื่อยๆ จนวันที่หนึ่งหรือวันที่สองนี่แหละ ถึงเรียกว่าคืนเดือนมืดใช้เวลาสิบห้าวันครับ สิบห้าวัน เพราะฉะนั้นข้างขึ้นใช้เวลาสิบห้าวันจนกระทั่งดวงจันทร์เต็มดวง ข้างแรมก็ใช้เวลาสิบห้าวัน จนกระทั่งดวงจันทร์มืดสนิท ในหนึ่งรอบครับในการเกิดข้างขึ้นข้างแรมจะใช้เวลาทั้งสิ้นสามสิบวัน การเปลี่ยนแปลงรูปร่างของดวงจันทร์จากรูปร่างวงกลมสว่างเต็มดวงจนกลับมาสว่างเต็มดวงอีกครั้งใช้เวลาเท่าไหร่ครับ จากสว่างเต็มดวง รอบหนึ่งนะอย่างเช่นรูปนี้จากสว่างเต็มดวงวันที่ยี่สิบนักเรียนคิดว่าจะสว่างเต็มดวงอีกทีวันที่เท่าไหร่และใช้เวลากี่วัน อ่ะ ดังต่อไปนี้นะครับ จะใช้เวลาทั้งสิ้นสามสิบวันเพราะฉะนั้นดวงจันทร์จะสว่างเต็มดวงอีกทีหนึ่งก็คือประมาณนะครับประมาณวันที่ยี่สิบมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เน้นย้ำไว้เลยนะครับ ยี่สิบหรือสิบเก้าไว้แหละอ่ะยี่สิบหรือสิบเก้ามกราคมนี่แหละสองพันห้าร้อยหกสิบห้าลองสังเกตดูนะครับว่าจะเต็มดวงหรือไม่ การเปลี่ยนแปลงรูปร่างของดวงจันทร์เป็นแบบรูปหรือไม่รู้ได้อย่างไรคำว่าแบบรูปก็คือเกิดซ้ำเรื่อยๆข้างขึ้นข้างแรมข้างขึ้นข้างแรมสลับสลับกันไปเกิดซ้ำไหมครับ คำตอบก็คือเกิดซ้ำครับเกิดซ้ำก็หมายถึงว่าเกิดเป็นแบบรูปแบบนี้เหมือนกับเช่นเดียวกับว่าดวงจันทร์ขึ้นทางทิศตะวันออกตกทางทิศตะวันตก พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกตกทางทิศทิศตะวันตกถ้าเป็นแบบนี้เราจะเรียกว่าแบบรูปครับ แบบรูปวนไปจนไม่มีที่สิ้นสุดแต่แบบรูปของดวงจันทร์ จากมืด นะครับเออจากเต็มดวงไปจนถึงเต็มดวงอีกรอบหนึ่งจะใช้เวลาทั้งสิ้นสามสิบวันหรือเรียกว่าหนึ่งเดือนนั่นเอง สรุปครับดวงจันทร์มีปรากฏการณ์ขึ้นและตก มีการเปลี่ยนแปลงรูป รูปร่าง ทั้งคู่ล้วนแต่เป็นแบบรูปทั้งหมดเลย ขึ้นและตกก็จะขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตก ส่วนแบบรูปก็คือเราจะเห็นดวงจันทร์เนี่ยเปลี่ยนแปลงรูปร่างในแต่ละวันเนี่ยโดยมีลักษณะซ้ำๆกันทุกเดือน ในเรื่องของดวงจันทร์ครับ โอ้โห สนุกสนานมากเลย เราได้ออกไปนอกโลกแล้วครับ ครูหวังว่านักเรียนเนี่ยจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ และสัปดาห์หน้าครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ระบบสุริยะ อย่าลืมติดตามชมโลกและอวกาศใน อี พี ที่สองครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับวิทยาศาสตร์ by NTK by ครูณฐกร วรรณวัตน์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ